คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยท่านผู้ชม สูตรที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของหลักหน่วยล่างค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ สำหรับสูตรหลักหน่วยล่างนะคะแอดมินจะให้ไป2สูตรนะท่านผู้ชมนะ สำหรับสูตรหลัก10ล่างลงให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ในคลิปก่อนหน้านั้นเข้าไปรับชมได้ ให้2สูตรเช่นกัน มีสูตรแรกสูตร2นำมาจับคู่กันตัวไหนเหมือนกันเราเก็บไว้นะคะ ตัวไหนไม่เหมือนเราตัดทิ้งไป สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรของ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะคะ 2568 นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราค่ะ ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆ สูตรบวก อย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วย เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรอะไร ชอบสูตรไหนบอกแอดมินได้เลย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนค่ะ สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้1งวดนะคะ แล้วเราไปทำงวดปัจจุบัน จริงๆแล้วทั้ง2สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วยาวๆนะประมาณ10งวดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราทำสูตรแรกก่อนนะ เขียนตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมินลืม สูตรนี้เป็นสูตรของเลข หน่วยล่างนะจ๊ะ ลืมจริงๆนะผู้ชม ถ้าไม่เขียนกำกับไว้แบบนี้เดี๋ยวลืม ทีนี้เราก็มาทำ ในสูตรแรกก่อน เราแบ่งกระดาษออกเป็น2ส่วนแบบนี้แล้วนะคะ สูตรแรกมีเลขคงที่อยู่5เลขด้วยกันคือบวก1บวก3บวก1บวก3และบวก1ค่ะ เขียนด้านล่างด้วยนะคะ บวก1นะคะ บวก3นะคะ บวก1บวก3บวก1 1 3 1 3 1ทีนี้ตัวเนี้ย จะเป็นสูตรแรกนะ สำหรับสูตร2มีบวก1บวก3บวก1บวก1บวก1อันนี้คือสูตรที่2นะคะ ครบแล้วนะ ทั้ง2สูตรนี้นะคะครบแล้วประมาณนี้นะคะ16 สิงหาคม 2568 บนออก865ส่วนเลขล่าง63สำหรับสูตรแรกนะเดี๋ยวเราทำสูตรแรกก่อน ให้นำหลักร้อย บวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับเลขคงที่ ร้อยคือ8บวก8บวก8บวก8 8บวก8บวก8บวก8นะเท่ากับ32ให้เอา2มาบวกกับเลข1นะคะ2กับ1รวมกันเป็นเลข3ตัวนี้คือตัวแรกค่ะ สำหรับเลข3ของเราคือตัวแรกนะคะ ให้ตีกรอบเอาไว้ก่อน ต่อไปนำ3บวก3นะจ๊ะ3กับ3รวมกันเป็น6ตีกรอบเลข6ด้วยนะคะ ตัวนี้ และนำ6ไปบวกกับเลข1 6กับ1เป็นเลข7ตีกรอบเลข7ค่ะ เอาเลข7ไปบวกกับเลข3 7กับ3เป็น เลข10พอดีนะ10พอดี1และ0นะจ๊ะ เอาเฉพาะเลข0ก็พอนะ และนำ0บวก1นะคะ0กับ1รวมกันเป็น1ค่ะ ให้ตีกรอบเลข1เอาไว้ สูตรแรกได้ออกมาแล้วนะคะ มีเลข3มีเลข6มีเลข7มีเลข0มีเลข1นะคะ เดี๋ยวพักสูตรแรกไว้ก่อนนะไปทำสูตรที่2กันต่อเลยค่ะ สำหรับสูตรที่2นะคะให้นำ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกเลขคงที่นะคะ10บนคือ6ตัวนี้นะ ให้ดึงเลข6มาก่อนนะคะ บวกกับหลักหน่วยบนคือ5 10ล่างคือเลข6หน่วยล่างคือ3นะคะ6บวก5บวก3 6บวก5บวก6บวก3 6 6ก่อนนะคะ6กับ6เป็น12 5กับ3เป็น8 12 8 20ค่ะ เฉพาะเลข0บวก1เท่ากับ1วง1นะคะ ต่อไป นำเลข1บวก3เท่ากับเลข4ตีกรอบ4นำเลข4บวก1เป็นเลข5ตีกรอบเลข5นะจ๊ะ แล้วก็ต่อด้วยนำ5บวก1เป็น6ตีกรอบ6ค่ะ และ6บวก1เป็น7นะคะ1 4 5 6 7 3 6 7 0 1ทีนี้ได้2สูตรนี้นะคะออกมา เราจะนำมาจับคู่กันก่อน เริ่มจากเลข3สูตร2ไม่มีนะคะตัด ต่อไปเป็นเลข6สูตร2มี6ด้วย ขออนุญาตตีกรอบก่อน ตัวนี้จะเป็นเลขเน้นตัวแรก ต่อไปเลข7สูตร2ก็มี7เช่นกันนะคะ ตัวเลข7จะเป็นตัวที่3ที่2นะคะต่อไปเป็น0ไม่มี ต่อไปเป็นเลข1ค่ะ มี1ด้วยนะคะอยู่ตรงนี้ ตีกรอบเลข1ตีกรอบเลข1นะคะ อันนี้ได้ออกมาแล้วนะสำหรับ หน่วยล่างของเรานะคะ2สูตร สูตรแรกได้6 7 1สูตร2ได้1 6 7เหมือนกันนะจ๊ะ ต่อไปไปดูผลกันค่ะหลักหน่วยล่างออกอะไร1 กันยายน 2568นะคะ บน356ล่าง31นะจ๊ะ สรุปเลข1หลักหน่วยมาไหมเอ่ย ก็เท่าที่เห็นก็จะมีเลข1หลักหน่วยมานะคะนี่ สูตรแรกมี สำหรับสูตรที่2ของเราไม่น้อยหน้าเช่นกันมีเช่นกันนะตรงนี้นะคะ หลักหน่วยล่างค่ะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับ2สูตรนี้จ้ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำเลขของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 กันบ้าง เขียนตั้งเอาไว้เลยสูตร หลัก หน่วย ล่างนะจ๊ะ หลักหน่วยล่างคือตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เขียนตั้งเอาไว้2สูตรเลยจ้ะ สูตรที่1ชัดไหมเอ่ยสูตรที่1สูตรที่2เดี๋ยวเราไปทำสูตรแรกกันก่อนนะคะ ให้นำ1กันยายน68เป็นตัวตั้งบนออก356ล่าง31สำหรับ สูตรที่1สูตรแรกนะ นำ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหลักร้อย นำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับเลขคงที่ หลักร้อยของเราเป็น3ค่ะ ดึงเลข3มา บวกกัน4ครั้ง เป็น12 3บวก3บวก3บวก3เป็น12ให้เอาเฉพาะเลข2ตัวเดียว นำมาบวกกับ1 2กับ1รวมกันเป็นเลข3นะจ๊ะ ตัวแรกของเราได้ออกมาแล้ว ก็คือเลข3ตัวนี้นี่เองนะคะเราก็จะตีกรอบเลข3เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้ตัวแรกค่ะสำหรับสูตรที่1ต่อไปนำ3ที่ได้บวกกับเลข3นะคะ3กับ3เป็นเลข6ตีกรอบเลข6ด้วยนะคะตัวนี้ ต่อไปนำ6บวก1เท่ากับ7ตีกรอบ7ค่ะ ต่อไปนำ7บวก3นะคะ เท่ากับเลข10เอาแต่0 1ไม่เอา ตัด1ออกไปเลย และ0บวก1นะคะ เท่ากับเลข1ตีกรอบเลข1นะ สูตรแรก3 6 7 0และ1ให้นำทั้งหมดนี้ไปสรุปด้านล่างก่อนนะคะ ก็จะมีเลข3ตัวแรก มีเลข6มีเลข7มีเลข0และมีเลข1ค่ะ3 6 7 0 1พักสูตรแรกไว้ก่อนนะคะ ไปทำสูตรที่2กันต่อเลยนะ สำหรับสูตรที่2นะคะ ให้นำ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับเลขคงที่ค่ะ10บนคือ5ตัวนี้ดึงมาก่อน บวกกับหน่วยบนคือ6นะคะ10ล่างคือ3และบวกกับหลักหน่วยล่างค่ะ คือเลข1ตัวนี้ค่ะ5บวก6บวก3บวก1 5 6 11 3 1เป็น4 11 4 15ให้เอาเฉพาะเลข5ตัวนี้ไปบวกกับเลข1นะคะ5กับ1รวมกันเป็นเลข6เราจะเห็นได้ว่าตัวแรกของเรานะจ๊ะ ก็คือเลข6ตัวนี้นี่เอง ตีกรอบเอาไว้ก่อนนะ ต่อไปนำ6บวก3เป็น9ค่ะ ตีกรอบเลข9ด้วยนะคะตัวนี้ ต่อไปนำ9ที่ได้ ไปบวกกับ1 9กับ1เป็น10 1และ0เฉพาะเลข0ก็พอนะคะ เลข1ไม่เอานะ แล้วก็ต่อไปก็นำ0ที่ได้บวกกับ1 0กับ1เป็น1ตีกรอบเลข1เอาไว้ ตามด้วยนำ1บวกกับเลข1คงที่1บวก1เท่ากับเลข2ให้ตีกรอบเลข2ด้วยนะคะ ตัวนี้ สำหรับ สูตรที่2เราก็ได้เลขออกมาประมาณนี้นะคะจะได้6ได้เลข9เลข0เลข1แล้วก็ต่อด้วย เลข2นั่นเองเดี๋ยวเราจะนำ เลขเหล่านี้นะคะไปสรุปด้านล่างก่อนนะคะสำหรับสูตรที่2สูตรที่2นะจ๊ะ มีเลขดังนี้ เลข6ตัวแรก ต่อไปเป็นเลข9ต่อไปเป็นเลข0ต่อด้วยเลข1และ เลข2ค่ะ สูตรทั้งสองสูตรได้ครบแล้วนะคะก็ได้ออกมาประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกเราจะได้3 6 7 0และเลข1สำหรับสูตรที่2เราได้6 9 0 1และ2ทั้ง2สูตรนี้นะคะ เราจะนำมาจับคู่กันตัวที่เหมือนกันเราเก็บไว้ ตัวที่ไม่เหมือนเราตัดทิ้งนะคะ แต่ถ้าใครชอบสูตรแรกนะแอดมินก็ไม่ขัดนะเอาสูตร2เก็บไว้ก่อนได้ทำแค่เฉพาะสูตรแรกเอาสูตรแรกไปเป็นหลักหน่วยล่างได้เลยแต่ถ้าใครชอบสูตรที่2เลขสวยมากๆ ก็เอาเฉพาะสูตรที่2ก็ได้สูตรแรกก็ไม่ต้องดูนะเราดูสูตรที่2ก็พอเอาสูตร2เนี่ยไปตัดกับเลขเด่นหรือเลขดับก็ได้นะคะก็จะได้เลขหลักหน่วยล่างออกมาแต่ทีนี้ทั้ง2สูตรเนี่ยชอบเหมือนกันเลยนะอยากจะได้ทั้ง2สูตรก็ลองนำมาตัดกันได้เช่นเอา3ดูก่อนนะตั้งแต่สูตรแรกนะมี3สูตร2มีไหมไม่มีถ้าไม่มีแบบนี้เราตัดออกไปก่อนนะคะ ต่อไปเป็น6สูตร2มี6ด้วยนะคะถ้ามีเลข6แบบนี้นะเหมือนกันนะคะเราจะตีกรอบเอาไว้ก่อนขออนุญาตตีกรอบเลยนะคะเราจะได้รู้ว่าเหลือตัวไหนบ้างนะ อันนี้คือเลข6ที่มันเหมือนกันนะท่านผู้ชม ต่อไปเลข7สูตรที่2ของเราไม่มี7นะถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องทำอะไรเอาไว้ก่อน ต่อไปเลข0สูตรที่2มี0ด้วยนะคะอันนี้มันเหมือนกันพอเหมือนกันปุ๊บเราก็จะตีกรอบเอาไว้ก่อน ทั้ง2สูตรเลยนะคะ ต่อไปนะคะคือเลข1สำหรับสูตรที่2มี1ด้วยนะคะอันนี้เหมือนกัน เราก็ตีกรอบเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับเลข1ด้วย อีกตัวหนึ่งเอาไว้เป็นตัวเลือกนะคะเป็นตัวเลือก สำหรับตัวเลือกของเรานะที่ได้ก็จะเหลือแค่3เลขเท่านั้นนะคะก็จะเป็น601สูตรที่2ก็601เช่นกันนะคะนำไปพิจารณากันก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบหลักหน่วยล่างตรงๆนะเพราะว่ามันจะมีหลัก10ด้วยนะคะแล้วก็มาประกบมาจับคู่กันลองดูนะคะ สูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามสูตรนี้เข้ามาแอดมินลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ชอบสูตรไหนนะคะลองเข้าไปรับชมได้ที่ช่องของเราแอดมินลงให้หลายสูตรแล้วนะตั้งแต่บนตั้งแต่ล่างนะคะเลขเด่นก็ลงแล้วเลขดับก็มีนะคะลองเข้าไปรับชมได้สำหรับศูนย์จะเป็นหน่วยล่างนะคะสำหรับ10บน ยังไม่ได้ลงนะท่านผู้ชม10บนหน่วยบนยังไม่ได้ลงนะจ๊ะเอาหลักหน่วยล่างไปก่อนนะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ก่อนจากการที่ขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะเราพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ